สวัสดีตอนเที่ยงค่ะสาวๆทุกท่าน วันนี้มาทบทวนภาษาอังกฤษด้วยนิทานสองภาษากันเถอะค่ะ เรียนวิชาสกอล่า บริษัทสกอล่า วิดีโอจำกัด The Tricky Heron
นกกระสาเจ้าเล่ห์
นกกระสาเจ้าเล่ห์ทำแบบนี้เหมือนยิงนุ่นเหมือนโมย่าคิ้วโค้ง
The Tricky Heron.
สาวๆผู้น่ารัก
นกกระสาเจ้าเล่ห์
เมื่อกี้ฝันเห็นนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน นามิดาคุงจะร้องไห้อีกหน้าตาไหมก๊อฟอยู่หมู่สิบเปียบ
ณ แม่น้ำสายเล็กๆสายหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายชนิด
ปุกก้าข้ามเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงน่ารักมาก ปุกก้าไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนกับฟรุตตี้บาร์มาส้มเปียบ
รวมทั้งปลาฝูงใหญ่นี้ด้วย ซึ่งพวกมันต่างอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
จนกระทั่ง
นี่เอนี่บอลลิง
มีแขกแปลกหน้ามาเยี่ยมพวกมัน
ผีสาวอีวิเดต ทิติภากับสุพิชยากำลังเล่นสไลเดอร์
Looking for.
มองหา
One day, a heron
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
was looking for a fish to eat.
เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง
วันหนึ่ง นกกระสากำลังมองหาปลาเพื่อจะกิน
เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว
Catch.
จับ
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนเกาะฟรุต
Oh,
ตี้บาร์มาส้มเปียบ
how can I catch a fish today?
เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้า ทำเหมือนเกาะฟรุตตี้ซอนทับทิมเปียบ
โอ้ ทำอย่างไรวันนี้ฉันถึงจะจับปลาได้นะ
ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ด เด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารักมาก
The heron
ได้ยินเสียงเด็กผู้ชาย
thought
กรี๊ด
for a long time.
เด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารัก
นกกระสาคิดอยู่นาน
มาแล้วจ้าสาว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 ๆผู้น่ารัก
Idea.
ความคิด
Suddenly, he had an idea.
Destiny Beauty
ทันใดนั้น
ที่นี่มีแต่คนรักสุขภาพ
มันก็เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะสาวๆทุกท่าน วันนี้มาทบทวนภาษาอังกฤษด้วยนิทานสองภาษากันดีกว่านะคะ
เจ้านกกระสาเกิดความคิดที่จะได้กินปลาอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องออกแรงหาปลาให้เหนื่อยเหมือนอย่างที่ผ่านมา
เป็นประโยคง่ายๆจากนิทานเรื่อง นกกระสาเจ้าเล่ห์
เด็กๆไปดูสิคะว่า
สนุกสนานเหมาะสำหรับเล่าให้เด็กๆในบ้านฟัง
นกกระสาจะออกอุบายหลอกเจ้าปลาน้อยที่กำลังว่ายน้ำเข้ามาอย่างไรบ้าง
มีทั้งคติเตือนใจและศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าเรียนรู้ อย่าลืมฝึกที่จะพูดตามนะคะ
Cry.
ร้องไห้
สีขาวจิ สีขาวอ้า
The heron started to cry.
หน้าตาไหมวุฒ นกกระสาร้องไห้หนักมากหน้าตาเหมือนนุเปียเหมือนโมยาคิ้วโค้ง
แล้วนกกระสาก็เริ่มร้องไห้
A small fish saw
สำหรับสาวๆท่านใดสนใจทำโปรไฟ
the heron crying.
ล์
ปลาน้อยตัวหนึ่งเห็นนกกระสาร้องไห้
รีบสอบถามกันเข้ามานะคะ
Why are you crying?
ไลน์ ไอ ดี
ทำไมท่านถึงร้องไห้น่ะ
วันใจจ้า
Dry up.
ปุกก้าเป็นเวฟ
แห้งหมด
ปุกก้าข้างเด็กผู้หญิง
Soon, the river is going to dry up.
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่เอ นิโบลิง นิสัยวิเดต
เร็วๆเนี้ยแม่น้ำน่ะจะแห้งหมด
พิติภากับสุพิชยากาลาเล่นสไลเดอร์ เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
No more.
เด็กผู้หญิงน่ารัก
ไม่มี
เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิง เล่นสไลเดอร์เก่ง
There will be
เด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนาง
no more water for you
มารร้ายแล้ว
and your friends.
เด็กผู้ชายนั้นมันรถปันปันอันนี้ชนะพาไงอันนี้ถูสแกรี่บานี่
จะไม่มีน้ำอีกต่อไป สำหรับเธอและก็เพื่อนของเธอ
Die.
ไลล่า เบบีเด็กผู้หญิง
ตาย
ป๊อบ
You are going
เบบีเด็กผู้ชาย
to all die.
พวกท่านน่ะกำลังจะตายทั้งหมด
ไลล่าลิลลี่ป๊อบพีกี้ป๊อบนิวตัน แบทแบสมารูเป็นนิวตัน
I will die? What can I do?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ ฉันจะต้องตายเหรอ
นกกระสาร้องไห้หน้าตามนุษย์เปียเหมือนโมย่าคิ้วโค้ง
ฉันจะทำยังไง
The tricky
คุณพิสุทธิ์เคอรี่ปัง ไลล่าน่าเกลียดเหมือนเวฟ วันนี้ผมเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะครับ
ฝึกอังกฤษให้เก่งจากนิทานหรรษา
ฝึกอังกฤษให้เก่งจากนิทานหรรษา
สวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาเรียนภาษาอังกฤษกับนิทานแสนสนุกในชุดนี้กันนะจ๊ะ
มาเรียนภาษาอังกฤษจากนิทานสนุกๆในชุดนี้กันนะจ๊ะ เด็กๆจะได้รู้จักกับคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษมากมายจากนิทานหลายเรื่องทีเดียว
เด็กๆจะได้รู้จักกล่าวคำศัพท์ และภาษาอังกฤษมากมายจากนิทานหลายเรื่องทีเดียว
ในเรื่องแรกนี้
ในเรื่องแรกนี้
จะเป็นเรื่องของเจ้ากระรอก
จะเป็นเรื่องที่ของเจ้ากระรอกที่มีนิสัยเกลียดคร้าน
ที่มีนิสัยเกียจคร้าน ไปดูกันว่า
ไปดูกันว่า
จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากระรอกตัวนี้
จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากระรอกตัวนี้ กระรอกจอมขี้เกียจ
The lazy squirrel.
The Lazy Squirrel
กระรอกจอมขี้เกียจ
กระรอกจอมขี้เกียจ
Squirrel.
กระรอก
Squirrel
Rabbit.
กระรอก
กระต่าย
Rabbit กระต่าย Squirrel and Rabbit are friends.
Squirrel and rabbit are friends.
กระรอกและกระต่ายเป็นเพื่อนกัน
กระรอกและกระต่ายเป็นเพื่อนกัน
Together.
กระรอกจอมขี้เกียจ
ด้วยกัน
They walk to school together every day.
สนุกสนานเหมาะ สำหรับเล่าให้เด็กๆในบ้านฟัง
พวกเขาเดินไปโรงเรียนด้วยกันทุกวัน
นิทานคติเตือนใจ
Rabbit likes school very much.
และศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าเรียนรู้ อย่าลืมฝึกที่จะพูดตามนะคะ
กระต่ายชอบโรงเรียนมาก
กระต่ายชอบ
Squirrel does not like school.
โรงเรียนกระรอกไม่ชอบโรงเรียน
ส่วนกระรอกไม่ชอบโรงเรียนเลย
กระรอกขี้เกียจ เด็กที่เอาแต่ใจ อาละวาด
At the school, all of the students are working.
เด็กๆกำลังเรียนหนังสือนะครับ
ที่โรงเรียน นักเรียนทั้งหมดกำลังทำงาน
นักเรียนทั้งหมดกำลังทำงาน
Draw.
วาดรูป
เด็กๆกำลังวาดรูปด้วยกัน
They are drawing a picture of their house.
พวกเขากำลังวาดรูปบ้านกันอยู่
เพื่อนๆทำได้
Watch.
คอยดู
กระรอกทำไม่ได้
The teacher is watching the students.
เท็ดนอนร้องเพลงกับมอสมันมีนุชบ่นมาก
คุณครูก็กำลังคอยดูพวกนักเรียน เพื่อนๆตั้งใจวาดรูปกันเป็นอย่างดี แต่ว่า
อย่ามัวแต่กระรอกนอนหลับเดี๋ยวโดนครูฟาด
ดูเจ้ากระรอกสิ
Sleep.
กระรอกอย่างแรง
นอนหลับ
Squirrel is sleeping.
กระรอกน่าเกลียด
กระรอกกำลังนอนหลับ
กระรอกไม่น่ารักเลยถ้าแบบ นี้เหมือนกับฟรุตตี้บาโมส้มเปียบ
He is not doing his work.
เขาไม่ได้กำลังทำงาน
กระรอกไม่ได้กำลังทำงาน
Wake up.
Wake up ตื่น
ตื่น
เดี๋ยวครูจะเป็นนางมารร้ายแล้ว
Squirrel Wake up กระรอก
กระรอกตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้ว
ออกไปยืนข้างนอกเดี๋ยวนี้
Outside.
ข้างนอก
เหมือนผู้หญิงจะพาออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา
Go outside now. ออกไปยืนข้างนอกเดี๋ยวนี้
โอดีกระรอก
Student.
นักเรียน
กระรอกเป็นนักเรียนที่ไม่ดีเลย
Squirrel is not a good student.
กระรอกเป็นนักเรียนที่ไม่ดีเลย
กระรอกโดนครูตีกระรอกทำโทษ
เด็กๆอย่าทำอย่างกระรอกนะ
เด็กๆอย่าทำอย่างกระรอกนะ
ต้องตั้งใจเรียน
ต้องตั้งใจเรียน
จะได้มีความรู้ติดตัว
จะได้มีความรู้เกียบกลัว
และก็ไม่ถูกทำโทษแบบนี้ด้วย
และไม่ถูกทำโทษแบบนี้ด้วย